ในปัจจุบันมีการศึกษาวิจัยกัญชากัญชงอย่างกว้างขวาง พบสารสำคัญทางยาในกัญชาหลากหลายชนิด ทำให้ความรู้ความเข้าใจที่มีต่อกัญชาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นผู้ป่วยและญาติ รวมถึงประชาชนควรติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และนำมาปรับใช้อย่างเหมาะสมบนพื้นฐานของความปลอดภัย ซึ่งการใช้ตามองค์ความรู้เดิมกัญชาสามารถใช้ได้ทุกส่วนโดยเฉพาะประโยชน์จากใบและก็ราก และการใช้ตามความรู้จากการวิจัยสมัยใหม่ มีการใช้ประโยชน์จากกัญชาและกัญชงตามสารสำคัญ 2 ชนิดก็คือสารเมา THC พบในกัญชา ใช้บรรเทาอาการปวด เบื่ออาหาร นอนไม่หลับ และสารต้านเมา CBD พบในกัญชง ใช้ต้านการชัก ต้านวิตกกังวล ต้านซึมเศร้า บรรเทาอาการอักเสบของผิวหนังค่ะ และทางสถาบันกัญชาทางการแพทย์ก็ได้จัดทำคู่มือเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ป่วยในการใช้กัญชาเพื่อดูแลสุขภาพเบื้องต้นใน4อาการพื้นฐานได้แก่ นอนไม่หลับ เบื่ออาหาร อาการปวด และอาการทางผิวหนังค่ะ ในส่วนของอาการนอนไม่หลับและก็อาการปวดนั้นจะเป็นการนำใบกัญชานำมาคั่วไฟอ่อนๆจำนวน 1-2 ใบ แล้วชงดื่มกับน้ำอุ่นดื่มก่อนนอนค่ะ ในอาการเบื่ออาหารจะเป็นการปรุงผสมใบกัญชาในอาหารที่มีเครื่องเทศเป็นส่วนผสมหลัก หรือผู้ป่วยอาจจะเลือกใบกัญชาแห้ง 1-2 ใบชงกับน้ำอุ่นดื่มก่อนอาหาร 30-45 นาที และอาการทางผิวหนังจะใช้ใบกัญชงหรือว่ากัญชาแห้งที่ผ่านการคั่วแล้วหุงกับน้ำมันมะพร้าวด้วยไฟปานกลาง ใช้ยาน้ำมันที่ได้ทาบริเวณที่มีอาการวันละ 3-4 ครั้ง
เราควรใช้ในปริมาณที่น้อยๆก่อน ถ้าเกิดว่าเราใช้ในปริมาณที่เยอะเลยเนี่ย อาจจะมีผลข้างเคียงจากยาเช่นหน้ามืดใจสั่นหรือว่าผลข้างเคียงอื่นๆได้ แต่ถ้าใช้จริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอก่อน เด็กและเยาวชนเนาะที่มีอายุต่ำกว่า 25 ปี ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เนี่ยในช่วงที่สมองยังทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือพัฒนาได้ไม่เต็มที่เนี่ย มันจะกดการทำงานหรือว่าการเติบโตของสมองเนาะอาจจะทำให้ทักษะบางอย่างทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ
กัญชาไม่ใช่ยาที่ใช้ยิ่งมากยิ่งดี แต่ถ้าใช้ไม่พอดีอาจจะมีโทษรุนแรง และไม่ได้เป็นยาที่ใช้ได้กับทุกคน และที่โรงพยาบาลฝางของเราก็มีคลินิกกัญชาทางการแพทย์ เพื่อให้คำปรึกษาในการใช้กัญชาทางการแพทย์อย่างถูกวิธี เปิดให้บริการทุกวันพุธ ยกเว้นวันหยุดราชการในเวลา 8:30 น.จนถึง 12 น.โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 053-451-144 ต่อที่เบอร์ 235 ค่ะ